รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทั้งที่รู้ไม่ควรมีใจ เข้าหาเธอ รู้ว่าไม่ควรเจอห้ามคิด ห้ามเพลอใจ แต่ก็ไม่รู้ทำไม ยังต้องคิดถึงเธออยู่เรื่อยไป ยิ่งต้องการห้ามใจ ก็เหมือนยิ่งลุกลาม ไม่ว่าใครห้ามปรามไม่ฟัง ไม่สนใจ ยังคงห่วงห่วงไม่เจอยังห่วงหา ไม่มีเหตุผลใด ระหว่างเราสองคนไม่มีทางได้เป็นอย่างฝัน เส้นทางรักนั้นยิ่งนับวันยิ่งดูมืดมน แต่ใจนี้มันสั่ง ว่าเธอคือทุกสิ่ง และไม่ต้องการเหตุผล แค่ให้ฉันได้รักแค่ให้ฉันได้เจอ แค่ได้รักเธอถึงต้องเจอเรื่องหนักใจ แค่ให้ฉันได้รู้แค่ได้อยู่ข้างกายแค่ให้ฉันทนฉันแลกได้ด้วยชีวิต แค่ได้รักเธอ
สิงหาพาแม่เที่ยวกับบ่วงรักสลักแค้นช่อง 8 ชวนคุณมาบอกรักแม่ในกิจกรรมสุด Exclusive ลุ้นเป็น1ใน 10 คู่แม่ลูก ร่วมทริปล่องเรือไหว้พระสามวัดพระอารามหลวง พร้อมดินเนอร์สุดพิเศษ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ศาลารัตนโกสินทร์กับคู่แม่ลูก นิโคเทลิโอ เอียงสิทธา และจูนชนฤดี ในวันอาทิตย์ที่ 28 สิงหาคมนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ช่อง 8
ป่านขอยืมเงินสัก2 ล้านได้ไหมคะ
ว่าไอ้ชัยพลลูกของแกเนี่ยอยู่ดีๆมันก็จะเอาเงิน2 ล้านมาให้ลูกสาวฉันยืม
แกจะเอาเงิน2 ล้านไปให้เขายืม
อีก2 ปี
ผมจะเอากลับคืนมา3 ล้านครับ
ไม่มีใครเขายืมกันง่ายๆหรอก นอกจากคิดจะหลอกอะ
ความรักของหนูกับชน จะไม่มีวันเป็นความจริงแกต้องเลิกยุ่งกับเขาตั้งแต่วันนี้
เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ
อย่าให้เลยไปกว่านี้เลย
หนูคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเราสองคน
แกสองคนจะรักกันไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรล่ะครับพ่อ
ผมรักปานดาวครับ
เธอต้องการอะไร หรือเธอคิดจะมาปอกลอกเขาเหมือนที่แม่เธอทำ จะทำอะไรฉัน
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ทำให้คุณเดือดร้อน
ทำไมคุณถึงพูดแบบนั้น พูดออกมาได้ยังไงว่ารักฉัน
เพราะว่าผม รู้สึกอย่างนั้นจริงๆครับ มันเหมือนไม่มีเหตุผล ทุกครั้งที่ผมเจอคุณ คุยกับคุณ จ้องตาคุณ ทุกอย่างในโลกก็ไม่มีความหมายอะไรอีก มีแต่คุณเท่านั้นที่อยู่ตรงหน้าผม ผมเฝ้าถามตัวเองนะครับ ว่าความรู้สึกนี้มันคืออะไร แล้วมันก็มีเพียงคำตอบเดียว มันคือความรู้สึกที่เรียกว่า รัก
คุณรู้ไหม คำคำนี้มันมีค่ามากแค่ไหน มันสร้างโลกใบใหม่ให้แก่คนคนหนึ่งได้ และมันก็พร้อมจะทำลายคนคนนั้น ให้หัวใจแตกสลายได้ในวันที่คุณเปลี่ยนใจ คุณจะใช้คำคำนี้อย่างไม่รับผิดชอบไม่ได้
ผมพร้อมจะรับผิดชอบ ผมรู้ ว่าผมรู้สึกยังไง ผมรักคุณ ปาน
ถ้าฉันยอมรับมัน ฉันจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
ผมจะไม่มีวันทำให้คุณเจ็บปวด ผมขอสาบาน ถ้าเกิดวันใดที่ผม
ไม่ค่ะ ไม่ต้องสาบาน ฉันจะลองให้โอกาสคุณ
นี่หมายความว่า คุณรับรักผมแล้วใช่ไหมครับ
อยากรู้ กำหนดด้วยใคร อยากถามมีเหตุผลไหม บอกฉันที
เอาไว้คุยว่างๆก็ได้ครับ
ไปก่อนนะคะ
ไม่ให้ผมไปส่งแน่หรอครับ
ไม่ล่ะ ฉันจะไปเอง
หากใครกำลังกำหนดให้ฉันต้องรอ
ก็ขอให้ช่วยให้ใจสักครั้ง
ทำให้เราเจอกันสักที หากโชคชะตากำหนดให้เรารักกัน
ครับ แผนของเราสำเร็จแล้วนะครับ เขายอมให้โอกาสผมแล้วครับ ต้องขอบคุณน้ามาลัยมากนะครับ ที่ช่วยคิดแผนนี้ให้ผม
นิพนธ์ เมื่อกี้น้าเล่นสมบทบาทไปหน่อย เจ็บหรือเปล่าฮะ
ไม่เป็นไรครับนิดหน่อยเอง ผมว่าไม่เกินอาทิตย์นี้เนี่ย เขาต้องเสร็จผมแน่ๆครับ
อย่างนี้คงต้องฉลอง สะใจน้าจริงๆ
คุณน้าจะฉลองก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมขอรอวันนั้นดีกว่า
ถ้ามีอะไรคืบหน้าเนี่ยส่งข่าวบอกน้าด้วยนะ
ได้ครับ
นี่หลานชาย เป็นญาติกับพี่ก้องเหรอ
อ๋อครับผมเป็นลูกของพ่อปกป้องนะครับ
อ๋อ ได้ข่าวว่าพี่ก้องรับเข้ามาทำงานนะก็จะมาคุยตั้งนานแล้ว นะก็เป็นญาติกับพี่ก้องเหมือนกันนะแต่เป็นญาติฝ่ายเมีย พี่มาลัยอะจ้ะเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า นี่น้าน่ะนะเป็นฝ่ายบุคคลกำลังทำเงินเดือนให้เรานั่นแหละ <laughs> ถ้ามีปัญหาอะไรก็มาปรึกษาน้าได้นะตอนนี้น้ากำลังจะทำประกันสังคมให้ แล้วก็คิดเอาไว้นะว่าจะเลือกโรงพยาบาลไหน
ได้ครับ
แล้วพี่ก้องอยู่ที่ห้องหรือเปล่า
ไม่ทราบเลยครับ
เหรองั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรอุ้ยเนี่ยเราหน่วยก้านดีนะขยันขยันทำงานหน่อยนะนับไปก่อนนะ
ครับ
อ้าว อ้าว กระดูกหมูหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย สงสัยแม่ค้าจะลืมใส่มาให้ ไม่รับสาย สงสัยประชุมอยู่
สวัสดีค่ะพี่มาลัย
จันเหรอจ๊ะพอดีพี่โทรหาพี่ก้องแล้วไม่มีคนรับสายนะจ๊ะนี่พี่ก้องเขาประชุมอยู่เหรอ
พี่ก้องออกไปกินข้าวกับลูกค้าข้างนอกค่ะสงสัยจะลืมโทรศัพท์เอาไว้ที่โต๊ะ พี่มาลัยมีธุระอะไรกับพี่ก้องหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรหรอกจ้า พี่จะวานให้พี่ก้องช่วยแวะตลาดซื้อกระดูกหมูตอนขากลับน่ะ ตอนเย็นพี่จะทำต้มแซ่บ
อุ้ยแค่ได้ยินก็หิวแล้วค่ะพี่ <laughs> ได้ค่ะเดี๋ยวจันจะบอกพี่ก้องให้นะคะ
จ้าขอบใจนะจ๊ะ
พี่มาลัยคะพี่มาลัย
จ้า
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
ก็พี่กับญาติพี่ก้องคืนดีกันแล้วยังไงล่ะคะ
ญาติพี่ก้อง ใครเหรอ
อ้าวก็พี่ปกป้องยังไงล่ะคะพี่เลิกโกรธกันแล้วไม่ใช่หรอ
รู้ได้ไงเนี่ย
วันนี้จันเห็นลูกพี่ปกป้องมาทำงานที่นี่ แค่นี้ก็รู้แล้วถ้าเรายังโกรธกันอยู่นะ พี่จะให้พี่ก้องรับเขาเข้ามาทำงานได้ยังไงล่ะคะ
นั่นน่ะสิ แต่เอ๊ะ ลูกพี่ปกป้องนี่เขาชื่ออะไรนะ เขาเคยบอกพี่แล้วล่ะแต่ว่าพี่จำไม่ได้นะจ๊ะ
ชื่อปัทวียังไงล่ะคะพี่
เออใช่ ชื่อปัทวี
อ้าวมาลัย มาทำอะไรหึ
พาพี่ไปหาลูกพี่ป้อง
นั่นยังไงคะพี่มาลัย